ก็มีแค่นี้คลิปเลย แดงแอมเอารูปแล้วกันป้าจะเอาคลิป ป้าถ่ายคลิป
หนูเอารูปเออหนูถ่าย
นายถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ อ่าแม่มาดูซะเนี่ยเอียงหูให้ดูแล้วเด้อ ดลจิตดลใจให้อยู่นานๆ เปลี่ยนเป็นคนดีซะ
สบายสบายใจเย็นๆเด้อค่ะไปไปเรื่อยๆเด้อ
แม่ยืนแม่ยืนดูอยู่เด้อ
เอากับว่า
อ้าว ลืมบัว หลวงพ่อลืม
หลวงพ่อแหละไปวางไว้ข้างอ่าง หลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อวางไว้ข้างอ่างเลย
อยู่นานๆไปเด้อ อยู่นานไปเลย ตื่นเช้ามากับหลวงพ่อพาทำงานก็ทำการกันนั่นแหละนิดหน่อย ทำงานบ้าน ในวัด
อยู่เคียงข้างเลยอบอบรมอบรมเข้ม ไว้เอาหางเต่านี่แหละดื้อนะต้องเอาหางเต่าออก ดื้อนะ
ที่ ตัดหาง
ทำไปเปลี่ยนขอให้เปลี่ยนคนไปเถอะ
เออนี่แหละ หาปล่อยวัดไง
แล้วถ้าเล่นกลมจะเว้นไว้หางแบบ หนาว หนาวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างตัวยิ่งหนาว
อืมทำไปจะได้แข็งแรง แอมถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวเอามาเดี๋ยวฉันต่อให้เดี๋ยวอันนี้อีกอันนึงเดี๋ยวถ่ายคลิปให้หมดก่อน ให้ใครมาถือ
มึงระวังบุ๋มมึงใกล้เกินไปนะ
อืม ไปมาให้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 นกแล้วเดี๋ยว บุ๋มมาถือถือถ่ายมาที่มาถือเยอะมายืนนี่ มายืนนี่ นี่มันถือว่าอย่างเงี้ยถ่ายคลิปอันนี้ถ่ายคลิปเดี๋ยวฉันจะให้แอมไปให้อยู่ในคลิป
หลานได้เหรอ
ตั้ง แอมมันก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหนูไม่ติดไม่เอา
หลานไม่ต้องเหรอ
หลานไม่ต้อง
ได้ไปเถอะเอาเฮง
ไปไป ไปไป นั่นแหละ
เอาโชคดีอ่ะเอาไปเลยอืม
หูไหมหูไว้ไหม
เอาไว้หูเอาไว้ก่อนหูเอาไว้ก่อน
มันต้องใส่อะนะ อ๋อหูใส่แว่น เฮ้ยหู ต้องเอาไว้ อยู่นานๆสามวันทุกใช่ไหม
สาธุสาธุอ่ะคุณยายดูสนะคุณยาย
ไม่ได้ถ่ายนะ
นกนกไปยืน